แอฟริกาเลยอ้าวเขาทำอะไรอยู่ รีบไป โอเคถอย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  ถอยเช็คเครื่องนี้ ม้วนลงไปหน่อย โอ้ยนะ <coughs> อ้วนทำไมอ้วนต้องหลบด้วยอ่าไม่ขึ้นนี่มันแรงเหรอวะ เดี๋ยวอ้วนลองหน่อยสิ มันก็ไม่เห็นแรงเลยอ่ะ อ้าวพอดีแล้วอ้วนอยากไปแอฟริกา อ้าวโอเคพอดีเลยอ้วนผมเพิ่งซ่อมผมเพิ่งอันนี้เสร็จเลย เรียนแบบอันก่อนมันไม่ดีอ่ะ อ่ะอ้วนลองขึ้นไปสิอ่ะหัวหัวหัวอ้วนต้องการของใหม่ อ่ะหัวหัวหัวมันขึ้นยังไง อ่ะโอเคเอ่ออ่ะอ้วนขึ้นได้ละ อ่ะหัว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 ขึ้นได้แล้ว อ่ะอ้วนถือไป เอ้ยอ้วนขอให้โชคดีนะอ้วนผมขอไปอยู่ที่นี่หน่อย อ่าไม่ใช่ อ่ะ อ่ะ ขาขึ้นมา หัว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  เดี๋ยวนี้บ้านเช่าหรือเปล่าเอ้ยเจอบ้านเช่าแล้วโอ้บ้านดีมากเลยเนี่ยเอียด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  โอ้น่าเข้ามากๆอ้วนเข้าไปเลย โอ้ บ้านนี้ไม่เห็นมีประวัติอะไรเนี่ยโอ้ยอ้วนเดินมาโอ้โหไม่เห็นมีอะไรผิดพลาดเลยโอ้ยอะไรมาชนอ้วนเนี่ย ใครมาเสียขี้หมาตรงนี้นะ ใครว่าขี้หมาวะ ขี้หมาฉันยอดนี่หว่า โอ้ยขี้หมา อี โอ้ บ้านนี้มีอากาศปลอดภัยด้วย ว้าวห้องนอนอยู่ไหนเนี่ย ห้องนอนขโมยไงหัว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  หัวหัวหัว เอา เอาเอาหัว เอาหัว เอากงเอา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 หัวเอา หัว ว้าวที่นอนน่าจะนิ่มน่าดูนะเนี่ย อืม เดิมบอก แล้วค่ะ อ้วอ้ว อ้วอ้วมันอะไรอ่ะ อ้วหลับไปนานขนาดนี้เหรอเนี่ย ตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้อืมลงมาข้างหน้าหาอะไรกินเดี๋ยว <coughs> ว้าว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 ลงมาหาเอ้ยขี้เสียขี้หมามาหาไปเตะขี้หมาก่อนเอาเข้าไป ว้าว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 ไม่มีอะไรเลย ใครใครว่าว่าว่าแบบแตงโมมั้ง อ้าวกลัวอะไรเนี่ยอ้วกอ้วกกดปุ่มก่อนไปง่ายวะ บอกแล้วใช่ไหมแม่คุยกันไม่มีผี ไม่เข็ด ไม่ อืม ลูกว่าจะถีบเองโอ้ยสั่งสอนให้ดู เฮ้ยเฮ้ยว่าว่าผมอ่อนขึ้น โอ้ยว่ากลับเข้ามาแล้ว ไม่มีอะไรทำอ่ะ ว้ายอ้วนนอนว่ะ หัว หัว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  หัวใคร หัวเหี้ย ให้แกอ้วนจัดการมันใช่ไหม บอกมาใช่ไหมว่าเพื่อนกันไม่มือ ผี ว่าเพื่อนเขาอีกเฮ้ยจับตรงนี้เลย เฮ้ย บอกแอฟริกาไม่ผี มาอีก ไป อ้าวไปนะ ไม่ ว่าว่าว่าไม่มีอะไรทำว่าว่าฮะ น่าควรเหี้ยอะไรเนี่ยว่าว่าว่า หัวเขามา ใครแม่ง นี่ว่าว่าไก่ด้วย นี่ว่าทำไม่รู้ <coughs> ว่ากันต่อสู้แท้จริงมันเป็นยังไง ว่าพี่ว่าทำมาว่ากลับบ้านดีกว่าว่าไม่อยากไม่อยากอยู่ที่ที่มันที่มันมีผีที่มันมีอะไรไม่รู้เต็มหมด